เกมวันนี้ครับออกมาค่อนข้างดีครับเบอร์ดี้เบอร์ดี้เลย เบอร์ดี้เบอร์ดี้แล้วก็มาสะดุด หลุม เดี๋ยวนะผมออกหลุม10ก่อน น่าจะ 14มั้งครับ3 พัต ใช่แล้วก็ หลุมพาร์ 4สั้นตี eagle นะครับ ตีเหล็กไป on ใช่ตี one on putt เดียวครับใช่แล้วก็โบกี้อีกหลุม15ครับน่าจะประมาณคันธงหนึ่งครับโดยรวมอาทิตย์นี้ค่อนข้างพัตต์ดีครับ2วันที่ผ่านมา ใช่ค่อนข้างมั่นใจพัตต์ใช่วันนี้ วันจริงๆวันแรกอะเสิร์ฟเสียกว่าวันนี้อีก ใช่ครับวันนี้ก็มีแค่สะดุดมาเสิร์ฟเสียหลุมสุดท้ายหลุมเดียว ใช่ที่ตีตกน้ำไปอ๋อวันนี้ลื่นกว่าวันนี้เสิร์ฟดีกว่าเมื่อวานครับแต่เมื่อวานแค่จบสกอร์ได้เยอะกว่าวันนี้ ใช่โดยรวมเกมค่อนข้างนิ่งครับ stable ดีก็เอาจริงๆผมตี driver ค่อนข้างเยอะครับ ใช่บูเลยครับ <laughs> บูล้างผลาญนิดนึง ก็ด้วยส่วนหนึ่งครับแต่ก็แบบเป็นเกมเราอยู่แล้วครับโดยธรรมชาติของเราอยู่แล้วครับโดยธรรมชาติของเราอยู่แล้วก็เลย แล้วก็ทำได้พี่ชิปได้พัตต์ได้อะไรเงี้ยใช่ tee shot ค่อนข้างโอเคครับใช่แต่ผมว่าพัตต์มัดมากกว่านะใช่ไม่งั้นก็จบสกอร์ไม่ได้ก็ทำแต้มไม่ได้ครับโดยรวมก็เป็นพัตต์ครับยกให้พัตต์ครับ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับรู้สึกว่า ร่างกายไม่ค่อยพร้อมด้วยครับ แต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับเป็นอาทิตย์ที่2ติดครับพักเยอะๆหน่อยอาทิตย์นี้ใช่ครับก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอครับ จะได้ความคิดโล่งๆหน่อย ขอบคุณครับ